สำหรับนักปฏิบัติธรรมที่เดินทางบนเส้นทางนี้มาถึงจุดหนึ่งแล้วนะครับ แล้วอาจจะกำลังรู้สึกว่า เอ๊ะ เราจะก้าวต่อไปยังไงดี วันนี้เราจะมาสำรวจเส้นทางของอานาปานสติกันครับ ในมุมที่อาจจะลึกซึ้งกว่าที่เคยรู้ และเป็นเส้นทางที่เคยเกือบจะเลือนหายไปตามกาลเวลา เชื่อว่าหลายท่านน่าจะเคยรู้สึกแบบนี้นะครับ คือเราก็ฝึกฝนมาอย่างต่อเนื่องนะ อาจจะหลายเดือน หรืออาจจะเป็นปีๆแล้ว แต่พอมาถึงจุดหนึ่ง มันกลับรู้สึกเหมือน แล้วยังไงต่อล่ะ ความก้าวหน้าที่เคยรู้สึกได้ มันเหมือนจะหยุดนิ่งไปเฉยๆ เหมือนพายเรือวนอยู่ในอ่างอะครับ ความรู้สึกเหล่านี้คงจะตรงกับใจของใครหลายคนเลยใช่ไหมครับ จากการปฏิบัติที่เคยให้ความสงบเนี่ย กลับกลายเป็นเรื่องซ้ำๆจำเจไปซะอย่างนั้น แถมยังสับสนกับแนวทางปฏิบัติที่มีอยู่มากมายเต็มไปหมดเลย แล้วพอไม่มีเพื่อนร่วมทางที่คอยแลกเปลี่ยน คอยให้กำลังใจกันอีก ก็ยิ่งทำให้เราเริ่มสงสัยว่า เอ๊ะเส้นทางที่เราเดินอยู่นี่ มันจะพาเราไปถึงจุดหมายได้จริงๆหรอ แต่รู้ไหมครับว่า ความรู้สึกติดขัดเหล่านั้นเนี่ย มันอาจจะมีที่มาที่ไปที่ยาวนานกว่าที่เราคิดก็ได้นะครับ ลองมาดูกันครับว่า แผนที่การเดินทางฉบับดั้งเดิมนั้น มันเคยเกิดอะไรขึ้น จุดที่สำคัญมากๆเลยก็คือคำสอนดั้งเดิมเรื่องอานาปานสติ ที่เป็นระบบครบถ้วนทั้ง สิบหก ขั้นเนี่ยนะครับ ไม่ได้ถูกส่งต่อมาอย่างสมบูรณ์เสมอไป พอเวลาผ่านไปเป็นร้อยๆ เป็นพันปี การถ่ายทอดการตีความที่แตกต่างกันออกไป ก็ทำให้รายละเอียดที่สำคัญบางอย่าง มันเริ่มขาดหาย หรือบางทีก็ผิดเพี้ยนไปจากเดิม พอเรามาดูการเดินทางของคำสอนแล้วเนี่ย โอ้โห มันน่าทึ่งมากเลยนะครับ จากยุคที่พระพุทธองค์ทรงสอนแบบครบถ้วนโดยตรง มาสู่ยุคหลังที่คำสอนเริ่มแตกแขนงออกไป จนมาถึงยุคของเราในปัจจุบันนี่แหละครับ ที่เทคโนโลยีอย่างพระไตรปิฎกฉบับดิจิทัลทำให้เราสามารถสืบค้น และรื้อฟื้นคำสอนสายตรงกลับมาได้อีกครั้งหนึ่ง นี่จึงเป็นช่วงเวลาที่พิเศษมากๆเลยครับ คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่คุ้นเคยกัน อาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งของภาพทั้งหมดนะครับ การปฏิบัติที่เน้นเทคนิคเฉพาะอย่างพุทโธ หรือพองยุบเพื่อให้เกิดความสงบชั่วคราวเนี่ย มันก็ย่อมแตกต่างจากแผนที่ฉบับสมบูรณ์ ที่จะนำทางผู้ปฏิบัติไปทีละขั้นทีละขั้น จากการรับรู้เรื่องกายไปสู่เวทนาจิต และธรรมอย่างเป็นระบบระเบียบครับ และการที่เราได้พบเจอคำสอนที่ถูกรื้อฟื้นขึ้นมาใหม่นี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องที่หาได้ยากในเชิงประวัติศาสตร์อย่างเดียวนะครับ แต่มันเป็นเรื่องที่หาได้ยากมากๆ ในระดับของสังสารวัฏเลยทีเดียว แนวคิดเรื่องบันไดแห่งความยากนี่ช่วยให้เราเห็นภาพชัดขึ้นครับว่า โอกาสที่เรามีอยู่มันมีค่าแค่ไหน มันเหมือนกับว่าเงื่อนไขหลาย ๆ อย่างที่เกิดยากมาก ๆ ต้องมาประจวบเหมาะกันพอดีเป๊ะ ตั้งแต่การได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ไปจนถึงการได้มาพบเจอคำสอนที่ถูกต้อง ในยุคที่ธรรมะยังคงอยู่นี่แหละครับ ตัวเลขนี้อาจจะดูน่าทึ่งนะครับ หนึ่งใน สามสิบ ล้าน แต่นี่คือโอกาสโดยประมาณของมนุษย์คนหนึ่งที่มีร่างกายพร้อม มีใจที่สนใจในธรรมะ แล้วยังได้มาพบกับครูบาอาจารย์ที่สอนธรรมะสายตรงจริง ๆ ท่ามกลางข้อมูลและความเชื่อที่มันมากมายมหาศาลในโลกปัจจุบันนี้ อุปมานี้จากพระสูตร ทรงพลังมากเลยนะครับ มันสะท้อนให้เห็นว่า แค่การที่เราได้อัตภาพความเป็นมนุษย์ ซึ่งเป็นภพภูมิเดียวที่สามารถปฏิบัติเพื่อการหลุดพ้นได้อย่างเต็มที่เนี่ย แค่นี้ก็เป็นโชคดีที่หาได้ยากแบบ เหลือเชื่อแล้วล่ะครับ และเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ทั้งหมดที่ว่ามานี้ มันไม่ได้เป็นแค่ประวัติศาสตร์นะครับ แต่มันกำลังจะกลายเป็นโอกาสที่เราสามารถจับต้องได้จริง ๆ กับการอบรมพิเศษที่จะจัดขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ครับ การอบรมในวันนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่การสอนสมาธิแบบทั่ว ๆ ไปนะครับ แต่เป็นการเปิดเผยรายละเอียดที่สำคัญมากๆ ของอานาปานสติที่มันขาดหายไป เป็นขั้นตอนที่สำคัญมาก แต่แทบจะไม่มีใครพูดถึง หรืออธิบายได้ตรงตามพระสูตรมาเป็นพันๆปีแล้ว นี่คือโอกาสที่จะได้สัมผัสกับความรู้ที่เคยสูญหายไป โดยตรงเลยครับ และนี่แหละครับ คือแผนที่ฉบับสมบูรณ์ที่ว่า กรอบการปฏิบัติ สิบหก ขั้นที่แบ่งเป็น สี่ หมวดใหญ่นี้ จะแสดงให้เห็นเส้นทางที่ชัดเจนมาก เริ่มจากหมวดแรก คือการดูกาย หรือการตามรู้ลมหายใจอย่างละเอียด จากนั้นก็พัฒนาไปสู่การดูเวทนา คือการเห็นความรู้สึกสุข ทุกข์ หรือเฉยๆที่เกิดขึ้น แล้วก็ขยับไปดูจิต สังเกตสภาวะของใจเรา และสุดท้ายคือการดูธรรม หรือการเห็นความจริงของทุกสิ่ง เป็นโครงสร้างที่จะนำทางผู้ปฏิบัติ ไปทีละก้าวก้าวอย่างไม่หลงทางแน่นอน แล้วผู้ที่เข้าอบรมจะได้อะไรกลับไปบ้างคำตอบก็คือ สิ่งที่ออกแบบมาเพื่อตอบปัญหาของผู้ปฏิบัติที่รู้สึกติดขัดโดยเฉพาะเลยครับ จะได้ทั้งแผนที่การเดินทางที่ชัดเจนมากๆ ได้รับการชี้แนะจากครูที่อ้างอิงจากพระไตรปิฎกโดยตรง ได้พบเพื่อนร่วมทางที่มีเป้าหมายเดียวกัน และที่สำคัญคือ ได้เคลียร์ข้อสงสัยที่อาจจะเก็บมานาน เพื่อให้การเดินทางข้างหน้าของเราเป็นไปอย่างมั่นคงครับ ถ้าจะให้สรุปแบบเห็นภาพชัดๆ เลยนะครับ ไม่ว่าความท้าทายที่เจออยู่จะเป็นความรู้สึกติดขัด สับสน หรือว่ารู้สึกโดดเดี่ยว การอบรมนี้ก็มีทางออกที่ตรงจุดให้ ทั้งแผนที่ที่ชัดเจน คำสอนสายตรง ชุมชนที่อบอุ่น แล้วก็โอกาสในการถามตอบเพื่อสร้างความมั่นใจ ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นการแก้ปัญหาที่ตรงเป้ามากๆเลยครับ เอาล่ะครับ พอเราได้เห็นภาพรวมทั้งหมดแล้ว ทั้งปัญหาที่เราเจอ โอกาสที่มันหาได้ยากมากๆ และก็ทางออกที่ชัดเจน คำถามต่อไปอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับข้อมูลอีกต่อไปแล้วล่ะครับ แต่มันเป็นเรื่องของการกลับมาไตร่ตรองถึงความหมายของมัน สำหรับท่านที่สนใจนะครับ โอกาสนี้จะจัดขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่พุทธวิชาลัย และที่สำคัญที่สุดเลยคือ การอบรมนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้นครับ เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ที่พร้อม และเห็นคุณค่าได้เข้าถึงธรรมะสายตรงนี้อย่างแท้จริง และสุดท้ายนี้ก็อยากจะขอทิ้งคำถามนี้ไว้ให้ทุกท่านได้ลองกลับไปขบคิดกันดูนะครับว่า ในเมื่อความรู้ที่เคยถูกลืมเลือนไปนับพันๆปี วันนี้มันได้กลับมาปรากฏอยู่ตรงหน้าเราแล้ว ในยุคสมัยของเรา โอกาสที่หาได้ยากในระดับนี้ จะมีความหมายต่อเส้นทางการปฏิบัติ และชีวิตที่เหลืออยู่ของผู้คนได้อย่างไรบ้าง